ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วีผมนะครับมิดนะครับผม เอ่อถามว่าผมหายไปไหนมาหลายเดือนนะผมประมาณสองเดือนนะนะ ก็คือเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปต่อนะครับ เนื่องจากผมลองดูคลิปผมผมแล้วเนี่ย เอ่อคุณภาพคลิปมันไม่ค่อยดีอ่ะ เนี่ยครับสังเกตจากภาพนะผม
อ่า อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ แล้วเรามาที่คลิปเบิลนะครับผม นี่เห็นไหม
เนี่ยคุณภาพคลิปมันก็จะแบบแตกๆใช่ปะผมก็พยายามที่จะเก็บตังค์หาเงินเพื่อ เอ่อเอามาซื้อการ์ดจอใหม่ให้แบบเอามาประกอบ แล้วก็ให้แบบมันมีความคมชัดให้มีแบบอะไรลื่นๆหน่อยเพื่อแบบความสบายตาของคนดูครับผม อ่าแล้วเวลาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยภาพอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากนำเสนอให้คนดูเท่าไหร่นะฮะ ก็อยากให้แบบอยากนำเสนอสิ่งดีๆให้คนดูเงี้ยประมาณนี้นะครับผม เออแล้วก็ ทำไมผมยังไม่ซื้อการ์ดจอนะผม ก็ปรากฏว่าช่วงนี้มันเป็นเอ่อการ์ดจอขาดตลาดใช่ไหม เอ่อบิตคอยน์แล้วก็พ่อค้าเก็งกำไรกัน แล้วก็ supply จากต้นเรื่องมันก็ขาดอีกนะครับผม แล้วก็มาโควิดระบาดอีกมันก็เลย อะไรมันก็ผลิตกันไม่ได้นะครับผม ก็เขาบอกว่าต้องซื้อเป็นคอมประกอบแทนนะ คอมแบบเซ็ตเซ็ตสมบูรณ์เลย เออมันถึงจะ ให้ได้นะผมมันถึงจะซื้อได้นะครับผมแต่มันแบบราคามันสูงเกินไปแบบ คนอย่างผมก็คนบ้านๆนะผมไม่ได้มีตังอะไรไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะผมก็ มีตังแค่ยิบหย่อมนะผมนิดหน่อยหน่อยเดียวเอง ก็กว่าผมจะหาได้เนี่ยมันก็ลำบากผมพอเวลาจะไปซื้อเนี่ยมันก็โอ้ย สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเสียเหลือเกินนะครับผม ก็เลยเลิกทำไปก่อนนะผมแล้วก็เอาไป นั่งเรียนแล้วก็ไปหาตังก่อนนะผมไปเรียนหนังสือนะฮะ แล้วก็ผมก็ลองมาทำคลิปกลับมาทำคลิปดู เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นแล้วก็มาดูกระแสว่า จะเอายังไงกับช่องนี้นะผม ช่องเนี่ยผมจะถามท่านผู้ชมเลยว่าจะทำต่อดีไหม เนี่ยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะขึ้นอยู่กับคนดูเลยนะครับ ผมจะตามใจคนดูนะผม ส่วนเรื่องเอ่อ คอมเนี่ย ผมพยายามจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะผม ถ้าผมยังทำช่องนี้ต่อผมก็จะพยายามจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆเลย แล้วก็เอามาทำให้เสร็จนะผมทำช่องนี้ให้แบบ ให้มันอลังการให้มันบรรลุเป้าหมายแล้วก็ทำเพื่อคนดูนะผมเพราะบางคลิปที่ผมทำเนี่ยมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมผมลอง
ไปนะ
ใช้โปรแกรมอัดปรับสูงสุดนะ
ก็เดี๋ยวเราจะเราจะ
ก็ได้แค่ประมาณนี้นะผม ไม่งั้นมันจะกินสเปคคอมมากๆ แต่ถ้าว่าทำได้ไหมก็ทำได้แหละ ประมาณนี้อ่ะ ภาพภาพประมาณนี้ผมพอทำได้นะ ก็ชัดขึ้นมาจากคลิปก่อนๆนะ แล้วก็ ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับอืม ให้สอน Arc Edit นะครับผมก็ งงอยู่นะฮะ แล้วก็ทีมคุ้งนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วขอบคุณมากครับนะผม เดี๋ยวพยายามจะทำไปเรื่อยๆนะ เอ่อพี่ครับ โปรเจกต์ Anunnaki Reborn เหรอพี่ ส่วนโปรเจกต์ Anunnaki Reborn นะผม ถ้าทำต่อเนี่ย ถ้าขอให้ผมทำต่อผมทำนะฮะ ถ้าให้ผมทำต่อผมทำ จำไหมล่ะ <laughs> แต่ แต่ผมผมผมทำไฟล์ ไฟล์ save หายไปแล้วอะ มันหายไปเลยอะ ไม่มีแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าถ้าถ้ากลับไปทำใหม่เดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะผม เริ่มพร้อมกับคนดูเลย แล้วผมจะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับผม เพื่อให้ทุกคนนั้น สนุกสนานกับคลิปวิดีโอของผมนะฮะ แล้วก็นารุมอน Channel ครับ พอเวลาไปลงถ้ำพอเข้าถ้ำแล้วมันดึงกลับไปหาเจ้าของเซิร์ฟต้องทำยังไงคะ อ่าคลิปนี้ผมเคยทำสอนไปแล้วนะผมให้เพิ่มระยะ เพิ่มเพิ่มระยะ ไอ้ นี่นี่นี่
ให้เพื่อน
เพิ่มระยะ อ่าไปดูในคลิปเอาเลยนะครับผม สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย
ก็ใครที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ขอบคุณมากครับผม เอ่อนั้นผมก็ขอเปิดรับบริจาคเลยนะครับ เพื่อแบบเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะผม แล้วก็เป็นต้นทุนนะครับผม เป็นต้นทุนให้ช่องผม ผมใครที่โดเนทผมก็ต้อง ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ช่วยโดเนทให้ผม เดี๋ยวผมจะขึ้นโดเนทไว้เลยนะครับผม ก็ไม่รู้นะผมว่าจะพูดอะไรดีนะครับผม ใช่ ไอ้เก่งมากเลยเนี่ย ก็ ใครที่เป็นกำลังใจให้ผมก็ขอบคุณมากผม แล้วก็สำหรับผู้ติดตาม สองร้อยหกสิบสาม ผมผมก็ขอบคุณมากผมที่ติดตามและดูกันมา แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามผมมาตั้งแต่อ่าซีรีส์ ซีรีส์ไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ผม <laughs> ขอบคุณมากๆผม แล้วก็ใครที่เป็นกำลังใจให้ผมนะผมก็ ขอให้อยู่กับผมไปนานๆนะครับ อืม ไม่รู้นะจะพูดอะไรดีละ ก็สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน <laughs> นุ่นเนอร์เลย ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะฮะ